เรื่อง หักเหลี่ยมเทวา ตอนที่ 9 พิธีส่งดวงวิญญาณ คืนนี้ช่างเงียบเชียบแรม15ค่ำมืดสนิทสมกับเป็นคืนเดือนดับ ภูมิกับพระคุณเจ้าอยู่ในป่าช้า พระคุณเจ้ายืนหลับตาเพ่งจิตไปที่ดวงจิตนับร้อยพัน ส่วนภูมิก็ยืนสงบนิ่งอยู่ข้างหลังท่าน ทั้งคู่กำลังเตรียมที่จะทำพิธีส่งดวงวิญญาณเพื่อให้ดวงจิตเหล่านั้นไปสู่ภพภูมิที่เขาควรจะไป พระคุณเจ้าลืมตาขึ้น คราวนี้ดวงจิตมากมาย ต่างก็ทนทุกข์อยู่ในสังสารวัฏ เพราะมัวแต่ยึดติดกับสิ่งที่ตัวเองเคยมีและเคยเป็น ท่านกล่าวออกมา พลางมองท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันตก ดาวประจำเมืองสว่างสุขใสเป็นสัจธรรม หากวันใดไร้เดือนดาวก็สว่างสดใส แต่ถ้าหากเมื่อใดดวงเดือนส่องสว่างดาวดวงน้อยก็อับแสง เป็นภารกิจหรือหน้าที่ ภูมิก็ไม่อาจที่จะหาคำตอบได้ รู้แค่ว่ามีดวงจิตมากมายที่เขากับพระคุณเจ้าได้ส่งไปยังภพภูมิที่เหมาะสม ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก และภูมิก็แน่ใจว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่เลิกยึดติด ภารกิจของพระคุณเจ้าและเขาก็ยังดำเนินต่อไป เอาละโยมภูมิ ได้เวลาแล้ว พระคุณเจ้าก็นั่งขัดสมาธิลง ประนมมือขึ้น ภูมิจึงนั่งลงข้างท่าน ทั้งคู่รวบรวมสมาธิและกล่าวบริกรรมคาถา โดยพระคุณเจ้ากล่าวนำและภูมิกล่าวตาม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อด้วยบทแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชฌา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด แสงสว่างสีเหลืองทองค่อยๆปรากฏขึ้น ส่งผลให้ป่าช้าแห่งนี้สว่างไสวไปทุกตารางนิ้ว ร่างของดวงจิตนั่งหมอบรับบุญเปล่งเสียง สาธุสาธุสาธุกันระงม แทบไม่น่าเชื่อด้วยพลังจิตอันเข้มแข็งของพระคุณเจ้า และของภูมิแค่บทสวดธรรมดาและบทแผ่เมตตาเท่านั้น ก็สามารถส่งดวงจิตนับร้อยพันที่อยู่ในบริเวณป่าช้าแห่งนี้ ไปสู่ภพภูมิที่เหมาะสมได้ แสงสว่างเรืองรองค่อยๆจางลง พอดีกับดวงจิตดวงสุดท้ายค่อยๆจางหายไป จนในที่สุดป่าช้าแห่งนี้ก็มืดสนิทเช่นเดิม เมื่อทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพปกติ ภูมิกับพระคุณเจ้าก็เดินออกมาจากป่าช้า เสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆ หน้าขนลุกขนพอง แต่สำหรับคนที่มีพลังใจกล้าแข็งเช่นพระคุณเจ้าและภูมิ ไม่ได้มีความรู้สึกหวาดกลัวเลย ปัจจัยที่โยมภูมิให้มา อาตมานำไปบริจาคให้กับบ้านเด็กกำพร้าแล้วนะ เมื่อมาถึงกุฏิของพระคุณเจ้าแล้ว ท่านก็เอ่ยปากพูดกับภูมิ ครับ ทำอะไรช่วงนี้ก็ขอให้ระวังตัวให้มาก บางสิ่งบางอย่างบางทีเราก็ไม่ควรหาคำตอบ ภูมิรู้ดีว่าบางสิ่งบางอย่างที่พระคุณเจ้าพูดถึงคืออะไร ผู้ว่าจ้างอยากให้เขาตามหาอะไรบางอย่างเพื่อมาเป็นกุญแจไขข้อสงสัยของเจ้าปีศาจคาวบอยตนนั้น ครับพระคุณเจ้า กระผมขอลา ก้มลงกราบท่าน3 ครั้ง และเดินลงจากกุฏิขึ้นคร่อมเจ้าสติ400คันโปรดขับออกมา เวลาในตอนนี้ก็คือ 5:19 น.ช่วงเวลาคาบเกี่ยวระหว่างวันเก่ากับวันใหม่แบบนี้ ว่ากันว่าประตูมิติมักจะแง้มออก คอยดูปรากฏการณ์แปลกประหลาดนะ ผู้ว่าจ้างกระซิบข้างหู ตอนนี้เขานั่งซ้อนท้ายภูมิอยู่ มาก็ให้ซุ้มให้เสียงมั่ง เกิดผมหัวใจวายตายหาขึ้นมา เดี๋ยวจะหาคนมีฝีมือเหมือนผมยาก อย่าใจส่อให้มาก นายไม่ตายง่ายขนาดนั้น ปรากฏการณ์อะไร คอยดูต่อไปเถอะ ไฟเขียวแล้วหนึ่งคนและหนึ่งผีซ้อนท้ายกันไปบนถนนอันว่างเปล่า หมอกสลัวลางไล่ตามหลังทั้งคู่มา ภูมิมองกระจกส่องหลังมันสะท้อนเงาแปลกประหลาดนั่น เขาจึงได้บิดคันเร่งเพื่อเพิ่มความเร็วเพื่อหนีมัน ไม่ต้องหนี มันไม่ได้ตามเรา ภูมิจึงลดความเร็วของมอเตอร์ไซคันโปรดลง กลุ่มหมอกประหลาดนั่นเคลื่อนตัวไปข้างหน้าผ่านหนึ่งคนและหนึ่งผีไป ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าไปใส่รถบัสคันหนึ่งที่บรรทุกผู้โดยสารมาเต็มคัน ซึ่งวิ่งสวนมา ทันทีที่กลุ่มหมอกประหลาดสัมผัสกับพื้นผิวบริเวณด้านข้างรถ ก็เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว รถบัสคันนั้นส่ายสะบัดก่อนจะพลิกคว่ำสามตลบ และไถลไปตามพื้นถนน เสียงหวีดร้องระงมดังขึ้นทั่วรถ รถบัสคันนั้นไถลไปตกคูข้างถนน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเร็วมาก ไม่ถึง5 วินาทีด้วยซ้ำ เสียงร้องระงมด้วยความเจ็บปวดนั้นค่อยๆเงียบลง ภูมิจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างทาง แล้ววิ่งข้ามถนนไปดู เพื่อจะดูว่าพบผู้รอดชีวิตหรือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ แต่เขาก็รู้ตั้งแต่เสียงร้องโอดโอยเงียบลงแล้วล่ะ ว่าคงไม่มีคนรอด แต่กระนั้นเขาก็ยังไม่ทิ้งความหวัง ระหว่างที่วิ่งนั้นมือก็ควานหาโทรศัพท์มือถือในกระเป๋ากางเกงไปด้วย เมื่อได้แล้วก็กดโทรเบอร์ฉุกเฉินเพื่อแจ้งเหตุ เมื่อมาถึงรถภูมิก็หยุดชะงัก กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง เขาจะเดินเข้าไปใกล้มากกว่านี้ แต่ผู้ว่าจ้างก็ดึงไหล่เขาไว้ ไม่ใช่หน้าที่ของนาย ที่นายต้องทำก็คือรอส่งดวงจิตของพวกเขาเถอะ ภูมิหยุดชะงัก และหันหลังเดินออกมา ก้าวขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ขับออกไปจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว เสียงหวอของรถตำรวจและเสียงไซเรนดังไล่เข้ามา มาถึงหน้าบ้านเกือบตีหนึ่งแล้ว อาบน้ำอาบท่าเพื่อเตรียมเข้านอน หมอกควันประหลาดนั้นคืออะไรกันแน่ เจ้านายเขาต้องรู้แน่นอน แม้จะรู้สึกสังเวชใจกับเหตุการณ์นั้น แต่ภูมิก็เข้าใจได้ว่า ทุกชีวิตเกิดมาล้วนมีวิถีทางของตัวเอง สวดมนต์และแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสิ่งรวมถึงตัวเองด้วย ภูมิก็เข้านอน เมื่อหัวถึงหมอนเขาก็เข้าสู่ห้วงนิทราทันที ไม่มีแฮะ เจ้าปีศาจรูปร่างสูงใหญ่ที่ทั้งร่างของมันประกอบไปด้วยกลุ่มควันสีดำ มองไปที่ซากรถบัสคันนั้น และมองผู้คนที่ยืนรายล้อมรถบัสคันนั้นทีละคน ผู้คนเหล่านั้นบ้างขาขาด บ้างแขนขาด ไส้ทะลัก ใบหน้าหายไปครึ่งซี่ก็มี แต่ไม่มีคนใดหรือดวงจิตดวงใดเลยที่มันต้องการ มันกวาดสายตาหาดวงจิตที่มันต้องการอีกรอบแต่ก็ไม่พบ ร่างของมันจึงค่อยๆสลายกลายเป็นควันล่องลอยออกจากบริเวณนั้น ตี 5:30เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น ภูมิรีบลุกมาอาบน้ำและทำธุระส่วนตัว เพื่อเตรียมตัวออกไปใส่บาตรเหมือนทุกเช้า ระหว่างที่เขาใส่บาตรนั้น ผู้ว่าจ้างยืนมองอยู่ห่างๆอย่างสงบเสงี่ยม เมื่อพระคุณเจ้าท่านไปแล้ว เจ้าปีศาจคาวบอยในดวงตากลวงโบก็เคลื่อนตัวเข้ามาหาเขา
มีงานให้นายทำ